สวัสดีครับ พ้อกับพรานจ่อยคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับสิพาพี่น้อง พรานจ่อยมานึ่งข้าวครับ มานึ่งข้าวสิกินแลงพี่น้อง นึ่งข้าวสิกินแลง กำลังขึ้นนะครับ แล้วขึ้นไฮไฮแล้ว นึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง กินกับหยัง อ่อมเขียดครับ อ่อมเขียด เมนูเขียด นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงครับ จับเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย หลายๆ เขียด เบิ่งครับ เขียด บ่มีตัวผู้ครับเนี่ย มีแต่ตัวแม่ เขียดอีแอะ นี่ครับ บ่มีตัวผู้ซะเลย เขียดเนี่ย ออกไปแล้วพู้นล่ะ ออกสิเหรอ จับมัน เอาออกสิเหรอ บ่ทันได้ดอกล่ะ ตรงนี้ไง เขียดมันฮ้อง เขียดฮ้อง แอ๊ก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  เขียดนี่แหละครับ เขียด เพราะถ้ามีคนถามว่าเขียดหยังบ่มีตัวผู้ บอกได้เลยครับ เต็มปากเต็มคำว่าเขียดอีแอะนะครับ เอาพี่น้อง นึ่งข้าวแล้ว ส่ายข้าวแล้ว ต่อไปพรานจ่อยจะพาพี่น้องมาเฮ็ดอาหาร อ่อมเขียดครับ มื้อนี้กินข้าวแลงนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา คอยติดตามพรานจ่อยว่าอ่อมเขียดสิใส่อิหยังแหน่ เฮ็ดแบบใดครับพี่น้อง เอา ติดตามพรานจ่อยนะครับเด้อ ครับพี่น้อง พรานจ่อยจะพาพี่น้องมาเก็บผักกะแยงครับ เอามาใส่อ่อมเขียด เบิ่งผักกะแยงครับ นาพรานจ่อยนะครับ อยู่ท่าน้ำพุ้นก็ผักกะแยง ตากล้องยังไปทางนั้นดู ยังใส่กุ้งหลายครับ มีกุ้งหลาย อันนี้ผักกะแยงครับ เก็บผักกะแยงไปใส่อ่อมกุ้ง งามหลายพี่น้องเอ้ย FC
อ่อมกุ้งเด้ อ่อมเขียด
เออ อ่อมเขียดไปเลยครับ ลืมข่าวตัวนี้ว่าพรานจ่อยก็ได้ เว้าเรื่องกุ้งก็ได้ มันเป็นเส้นตัว พุ้นครับพี่น้อง ผักกะแยงน่ะ FC ท่านใดอยากได้ไปปลูก เอาไปทำพันธุ์มาครับ มาเลย ให้พรานจ่อยหลายโพดนะครับ หอมหลาย ของแซ่บอยู่กับผู้มักเนาะ คันผู้บ่มักก็ว่าฉิวครับ ผักกะแยงอ่ะ แต่ว่าผมก็ว่าพรานจ่อยว่าหอม เขาตัดคาวดีๆ ครับ อ่ะ ใส่พอดีพองามครับ ใส่หลายบ่ได้ มันหอมหลาย
นี่ครับ เอาขี้ออกเทื่อโต เขียดอีแอะ ซูมใกล้ๆ
ครับพี่น้อง พรานจ่อยก็จะเอาหม้อเอากระทะนี่ไปข้างไฟนะครับให้มันร้อนแล้วค่อยเอาเครื่องปรุงเอา ผักเอามีลงเอาเขียดลงนะครับ อ้าว เตาครับเตาอยู่ให้อยู่ภูครับเตาปิกนิกครับ เตาปิกนิก สั่งเฮ็ดพิเศษครับเตารุ่นเนี่ย เตาดีครับหาชีตลกคือเก่าหายากครับพี่น้อง อันนี้ก็สามขาด้วยกัน ไฟขบลุก ครับ ระวังล้อนะครับให้น้ำห้อน ข้างหมอไว้ที่พา FC พาเพื่อนครับมาเบิ่งบักม่วงอยู่ให้พรานจ่อยครับพี่น้อง มาตรงนี้มาตรงนี้นะตากล้องมาตรงนี้ โอ้พี่น้องเลยดกคักลายบ้านเนี่ย นะครับดกหลาย แฟนคลับ FC อยากกินสมมาครับมาให้พรานจ่อย นะครับบ่ซื้อบ่ขายครับ ของฝากให้ FC นะครับมาพี่มาพี่ตากล้องมาพี่ให้ FC เบิ่ง นะครับ ดกครับดกดกคักหลาย โอ้ตรงนี้ถึงเลยนะ แตกเลยนะ แตกถึงยังไม่แตกครับพี่น้อง เจ้าขมิ้นครับ บ่ได้ ใส่สารเคมีครับให้พรานจ่อย ตัวนี้ครับ บ่ดกหลายหรอกครับพี่น้องพอได้กินนะครับแต่ละต้นดก ป่านนี้ครับประมาณนี้ นี่ครับ ก็บ่หลายต้นละ30 40หน่วย นะครับก็บ่หลายนะครับพอได้กิน นะครับพอให้ เป็นของฝาก ของต้อน ให้พี่ให้น้องนะครับของจริง หลายครับน้ำหนัก3หน่วย4หน่วยโล นะครับบ่ใส่สารเคมีครับให้พรานจ่อย ดกแทบทุกต้นครับแล้วก็ ให้ FC ผมด้วยนี่นะครับพอได้กิน นะครับอันนี้3ฤดูครับพี่น้องพรานจ่อยมาทาบไว้3ฤดูครับนี่ เขาก็ที่ ออกสมซื้อครับ3ฤดู มาครับน้ำบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนเด้อ ครับพี่น้อง น้ำฮ้อนแล้วครับน้ำฮ้อนแล้ว พริกลง ครับพริกลงพริกลง โอ้ ทานมันดีครับทำเนี้ย ทานมันแรง น้ำฮ้อน ครับพี่น้อง น้ำเดือดแล้วก็
เมนูหลักครับ
เขียดลงเขียดลงครับเขียดลง เขียดลงเขียดลง เขียดลงแล้ว นะครับ โอ้ ใส่ผงนัวกันพี่น้อง ผงนัว เนี่ย ปลาร้าครับ บ่แม่นสปอนเซอร์นะครับเนี่ยบังไว้ ถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์ก็พรานจ่อยก็ พรานจ่อยจะเปิดอยู่ครับ จ่อยจะเปิด
เปิดรีวิวให้นะครับ
นี่อันนี้ปิดไว้ครับ แต่จะว่าเป็นสปอนเซอร์บ่แม่นครับพี่น้อง ครับของเพิ่นก็แซ่บ เอา น้ำปลา ใส่พอประมาณครับ หันเชียมเราจะออกมาได้ พี่น้อง จะย้ายใส่ ข่าอ่อนครับพี่น้องนี่ข่าอ่อน ข่าอ่อน ครับหอม นี่ ผักกระจองครับ กระแยง ลงไป ดอกแคครับดอกแคบ้านพี่น้อง ลูกแข็ง พี่น้องใส่ลงไปครับผักหลายก็ยังแซ่บพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆกับพรานจ่อยมือเนี่ย FC แฟนคลับทุกท่าน พรานจ่อยจะพากินอ่อมเขียดนะครับอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่กลางไร่ของพรานจ่อยนะครับนี่ ข้างไว้จังหน่อยโอ้ ลืมเปล่าอีกอันนึงอีกอันนึงเบาจากเขาก่อน เอามะเขือขึ้นมาใส่หน่อยก่อน ชิมกันครับพี่น้อง
เบิ้ง คำซิม
เชื่อครับ สุดยอดครับ ครับครับพี่น้องเหรอ โอเค โป้ง ปิ้งปลาแห้งครับพรานจ่อยไปหามา ในบ้านเฮ็ดแห้งไว้ ได้กินโดนครับ เป็นการถนอมอาหาร เอาพี่น้องมาบ้านเนี่ย ทีครับที สวยบักอากเลย โอ้ กลับมาแซ่บๆด้วยกัน พี่น้อง FC ทั้งหลาย ทุกคนทุกท่านนะครับ อ่อมเขียด นะครับ ถ้า FC ท่านใดแฟนคลับนะครับ มักคลิปนี้ นะครับ สงสารพรานจ่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันพรานจ่อยนะครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับ